ติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปริสัชชาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธ